ค่ะ เรามาเรียนเรื่องของการกวาดยาทารกเด็กแรกเกิดเนาะ ก่อนจะกวาดยานี่เวลาทารกคลอดออกมาก็จะมีเมือกที่จมูกที่ปาก ซึ่งผดุงครรภ์ก็ต้องเอาเมือกออกก่อนเนาะ เด็กออกมา เด็กออกมานะคะ เด็กออกมา ก็ต้องเอาเมือกออกที่จมูกกับปากนะคะ แล้วก็จึงทำการกวาดยา ครั้งแรกการกวาดยาจะใช้น้ำผงทองคำนะคะ น้ำผงทองคำกวาดยาเด็ก วิธีก็คือจะเอาน้ำผึ้ง มีน้ำผึ้งเนาะ ใส่ในโกร่งบดยานะคะ ใส่ในโกร่งบดยา ใส่เข้าไป เทใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ทองคำเปลว พอประมาณนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็บดให้ละเอียด ใช้ ป้ายที่โคนลิ้นทารกนะคะ โคนลิ้น แก้อะไร แก้ลมตานซางนะคะ แล้วก็แก้ตานซางด้วย ต่อมาโบราณอาจารย์ท่านก็พัฒนาขึ้นมาเพิ่มตัวยาอีก2ตัวคือเม็ดมะกอกเผาไฟ 3 เม็ดนะคะ แล้วก็ลิ้นทะเล ปิ้งไฟให้เหลืองนะคะ ลิ้นทะเลนี่เวลาเอามาใช้อ่ะ เราจะปิ้งไฟให้เหลืองก่อนนะคะ 1 อัน 1 ตัวนะคะ 1 อันนะคะ แล้วก็มีแผ่นทองคำเปลว ถ้าใบใหญ่ใช้3 ถ้าใบเล็กเนี่ยใช้5 ทั้งหมดเนี่ยบดละเอียดนะคะ บดละเอียดแล้วก็ปั้นแท่งไว้ นะใช้กวาด เด็ก แรกเกิดนะคะ แก้อะไรเอ่ย แก้3อย่าง แก้ลม นะ แก้ละ แล้วก็ละลอลิงนะ แล้วก็แก้ตานสาง มี2ตัวแล้วนะ ทีนี้ก็มีอีกตำรับหนึ่งนะคะ ตำรับที่3เรียกว่า ยากวาด ทารก แรกเกิดนะคะ ตัวนี้จะมีอะไร มี2ตัวนะ อย่างที่เรารู้ว่าที่เราเคยรู้กันนะว่าจะมีขี้แมลงสาบ แต่ก่อนจะเอามาใช้ก็ต้องคั่วไฟนะคะ ใช้พอประมาณ นะอีกอันนึงคือ ใบสะระแหน่ สดนะ สดนะ3ใบ 2ตัวเนี่ยบด นะให้ละเอียด ผสมน้ำผึ้ง ใช้กวาด ทารกแรกเกิด ก็เช่นเดียวกัน ก็แก้ละ แก้ลม แก้ตานสางเช่นเดียวกันตัวนี้นะคะ ก็มี3ตัว มีน้ำผงทองคำ เม็ดมะกอกเผาไฟ3เม็ด ยากวาดทารกแรกเกิดเนาะ อุปกรณ์ทีนี้มาถึงเวลากวาดละ พูดถึงอุปกรณ์ก่อน ที่ใช้ในการกวาดยา ก็ต้องมีครก บดยา ชนิดเล็ก เราจะเห็นเป็นอันเล็กๆนะคะนะแล้วก็มีอะไรอีกมีน้ำกระสาย ที่เราต้องเตรียมมีน้ำสุก เหล้าขาว แล้วก็ มีอะไรอีกเกลือ มะนาว นะนี่คือกระสายแล้วก็ต้องเตรียมอะไรอีกตัวหนึ่งเนาะเตรียมผ้าขนหนู เอาไว้เช็ดมือผ้าขนหนูเช็ดมือ1ผืน ทีนี้ถึงขั้นตอนที่เราจะกวาดยาแล้วนะคะก็ต้องมีคนกวาดยา คนกวาดยาต้องเตรียมตัวอย่างไรตัดเล็บ ให้สั้นเสมอกันนะ พอสั้นเสมอกันก็ไม่คมนะ 2ก่อนกวาดยาเนี่ย ต้องล้างมือให้สะอาด ก่อนกวาดนะนี่สำคัญมากนะคะ ไม่งั้นจะกลายเป็นเพิ่มเชื้อโรคให้กับเด็กเนาะและเช็ดมือให้แห้งด้วย เช็ดมือให้แห้ง อย่าลืมล้างแล้วต้องเช็ดมือเนาะ เสร็จแล้ว เวลากวาดยาคนหนึ่งแล้วต้องเตรียมกวาดยาคนใหม่เนี่ยเราก็ต้องล้างมือก่อนทุกครั้งก่อนกวาดนะคะ ต้องถามแม่เด็กก่อน กินข้าวมาหรือเปล่ากินข้าวมาเพิ่งกินอิ่มๆมาไหมเพราะเวลากวาดยาทำให้เด็กอาเจียนได้นะคะเด็กจะอาเจียนได้ นะต้องถามแม่เด็กว่ากินข้าว มา หรือเปล่ามาหรือยังนะเพราะว่าเวลากวาดยาเนี่ยทำให้เด็กอาเจียนออกมาได้เพราะว่าอะไรถึงอาเจียนเพราะนิ้วเนี่ย นิ้วที่กวาดเนี่ย ลึกไปถึงกวาดไปถึงโคนลิ้น เรากวาดไปถึงโคนลิ้นนะ พอถามว่าโอ้ไม่ไม่ไม่นี่มาก่อนเที่ยงมาแต่เช้าเลยก็กวาดได้ ก็เวลาผู้กวาดยาจะใช้ นิ้วเนี่ยนิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้กวาดไปที่โคนลิ้น กวาดยังไงอ่ะกวาดไปปัดมาหรือเปล่าไม่ต้องกวาดไปทางเดียว กวาดไปทางเดียวหมายความว่าปึ๊บไปทางเดียวจบไม่ใช่ ปึ๊บไปปึ๊บมาอย่างนี้ไม่ใช่กวาดไปทางเดียวนะคะไม่กวาดกลับไปมานะแต่ถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กก็ใช้นิ้วก้อย แสดงว่านิ้วที่ใช้กวาดได้2นิ้วคือนิ้วชี้กับนิ้วก้อยนะ และที่สำคัญคือกระสายยาที่บอกว่ามีเหล้าขาวเนี่ย ถ้าเป็นเด็กอ่อนอะ น้อยกว่า1เดือนนะคะต่ำกว่า1เดือนน่ะไม่ให้ใช้ นะไม่ให้ใช้กระสายยาจำพวกสุรานะคะ นี่มีคนงงเอ๊ะทานซางนี่แปลว่าอะไร ทารกเวลาไม่สบายจะเรียกว่าเป็นซาง ซางเนี่ยก็จะมีหลายอย่างลักษณะก็คือลิ้นเป็นฝ้าบ้างนะเป็นฝ้าบ้างเป็นละอองนะลิ้นเป็นละอองก็เป็นจุดขาวๆขึ้นเนาะเป็นซางขุมอันนี้ขึ้นที่ลิ้นบ้างเป็นขุมเป็นซางขุมหรือว่าเป็นหละนะคะเป็นเม็ดเม็ดเป็นท้องขึ้น เป็นท้องขึ้นเป็นท้องอืด ไอ นะต่อมท้องเสียก็ได้นะท้องเสียต่อมโตต่อมโตคือที่คอมันโตขึ้นมาก็คือทอนซิลนั่นเอง เป็นลักษณะต่อมทอนซิลอักเสบนะคะ เป็นแผลร้อนในไอท้องผูกนะคะ ทีนี้เวลาเรารักษาเด็กเนี่ยเด็กมาหาเราเราก็กวาดยา แต่อาการต่างๆที่เขาเป็นซางที่เราว่าเด็กเป็นซางเนี่ยไม่ดีขึ้นภายใน 4-7 วันนะคะ ก็ส่งโรงพยาบาลนะคะ จำกันได้เนาะจริงๆยากวาดนะคะ ยากวาดเนี่ยก็มีอีกตัวหนึ่งในยาสามัญคือยาแสงหมึกนี้ก็ใช้ได้เนาะที่บอกว่าใช้กระสายยาเบนกานีนะใช้โทษนะคะไปดูว่ายาแสงหมึกมีกระสายยา4ตัวเนี่ยอะไรบ้างเพิ่มเติมมานะคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านที่ใช้สำหรับเด็กนะคะ